现在
ตอนนี้
我们开始练习
เรามาเริ่มฝึกกันออกกำลังกายปากว้า
八卦健身操。让我们先做热身运动，双脚与肩同宽，
มาวอร์มร่างกายกันก่อน สองขาวางเท่ากับไหล่
准备侧拉伸，
เตรียมยืดไปด้านข้าง
左手往上伸，
ยกมือซ้ายขึ้น
一、
หนึ่ง
二、
สอง
三、
สาม
四、
สี่
五、
ห้า
六、
หก
七、
เจ็ด
八，
แปด
换，二、
เปลี่ยน
二、
สอง
三、
สอง
四，
สาม
准备扩胸运动。
สี่ เตรียมท่ายืดอก
向左，
ไปทางซ้ายหนึ่ง
一、二、
สอง
三、
สาม
四、
สี่
五、
ห้า หก
六、七、
เจ็ด
八，
แปด สอง
二、二、
สอง
三、
สาม
四，
สี่
准备高抬腿，
เตรียมยกขาสูง
先抬右腿，一、
ยกขาขวาขึ้นก่อนหนึ่ง
二、
สอง
三、
สาม
四、
สี่
五、
ห้า หก
六、
เจ็ด
七，向后踢，
เตะไปด้านหลังสอง
二、二、
สอง
三、
สาม
四、
สี่
五、
ห้า หก
六、
เจ็ด
七，弓步压腿，右腿往后跨，
ท่าธนูกดขาก้าวขาขวาไปด้านหลัง ขาด้านหลังพยายามยืดให้ตรงห้าหก
后腿尽量伸直，五、六、七、
เจ็ด
八，后腿往前半步，身体往后坐，
แปด ขาด้านหลังก้าวไปด้านหน้าครึ่งก้าวย่อตัวไปด้านหลังยกปลายนิ้วเท้าขึ้น
前脚尖抬起，五、
ห้า หก
六、
เจ็ด
七、八，换，一、
แปดเปลี่ยนหนึ่ง
二、
สอง
三、
สาม
四、
สี่
五、
ห้า หก
六、
เจ็ด
七、八，身体往后坐，
แปด ย่อตัวไปด้านหลัง
三、
สาม
四、
สี่
五，
ห้า
准备活动手腕、脚腕，先左边，
เตรียมขยับข้อมือและข้อเท้าด้านซ้ายก่อน
三、
สาม
四、
สี่
五、
ห้า หก
六、
เจ็ด
七、八，换边，二、
แปด เปลี่ยนข้างสอง
二、
สอง
三、
สาม
四、
สี่
五，
ห้า เตรียมรวมพลังลมปราณเก็บไว้ที่หน้าท้องสามครั้ง
准备气沉丹田三次，
ครั้งที่หนึ่ง
第一次，两腿微蹲，
ย่อสองขาลงเล็กน้อย ครั้งที่สอง
第二次，气沉丹田，
รวมพลังลมปราณเก็บไว้ที่หน้าท้อง
第三次，
ครั้งที่สาม
五、
ห้าหก
六、七、
เจ็ด
八。
แปด
好，
เรามาเตรียมตัวทำท่าชุดแรก
我们准备做第一组动作，
ท่าเตะเปิดทาง
开路脚，右腿往后出右拳，
ขาขวาถอยหลังแล้วชกขวาหนึ่ง
一、二、
สอง
三、
สาม
四，
สี่
出拳时从后背发力，
ตอนชกให้ใช้แรงของหลัง
后背带动手臂发力。
ใช้หลังในการออกแรงของแขน
五、
ห้าหก
六，准备换边，
เตรียมเปลี่ยน
换
เปลี่ยน
左拳，右拳，
ชกซ้าย
踢，
ชกขวา เตะ
从后背发力，
ใช้แรงของหลัง
七、
เจ็ด
八，用力，二、
แปด ออกแรงสอง
二、
สอง
三、
สามสี่
四、五、
ห้า
六、
หก เจ็ด
七、
แปด เรามาเตรียมทำท่าโฮอี้ยิงพระอาทิตย์
我们准备做后羿射日，五、
ห้า
六、
หก
七、
เจ็ด
八，
แปด
右腿往后跨，
ก้าวขาขวาไปข้างหลัง
三，
สาม
转左，
หมุนซ้ายห้าหก
五、六，回，
หมุนกลับ
八，
แปด
做拉弓动作，
ทำท่ายิงธนู
三，
สาม
转右，
หมุนขวา
五、
ห้า
六，
หก
回，
หมุนกลับ
八，
แปด
两臂用力，
ใช้แรงแขนทั้งสอง
三，
สาม
转腰，
หมุนเอว
五、
ห้า
六、
หก
七、
เจ็ด
八、
แปด
四、
สี่
二、
สอง
三，
สาม
转，
หมุน
保持核心稳定，
ทรงตัวให้ดี
七、
เจ็ด
八、
แปด
五、
ห้า
二、
สอง
三，
สามหมุนไปซ้าย
转左，五、
ห้า
六、
หก
七、
เจ็ด
八，
แปด สามครั้งสุดท้าย
最后三个，三，
สาม
转右，
หมุนขวา
五、
ห้า
六、
หก
七、
เจ็ด
八，
แปด ใช้แรงดึงธนู
用力拉弓，三，
สาม
转腰，
หมุนเอว
五、
ห้า
六、
หก
七、
เจ็ด
八、
แปด
八、
แปด
二、
สอง
三，
สาม
转，
หมุน
五、
ห้า
六、
หก
七、
เจ็ด
八。
แปด
好，
เรามาเตรียมพร้อม
我们准备做撞膝，
ทำท่าดึงเข่า
先撞右膝，
ดึงขวาก่อน
一、
หนึ่ง
二、
สอง
三、
สาม
四，
สี่
手脚同时发力，
มือและเท้าออกแรงพร้อมกัน เจ็ด
七、八，
แปด
用丹田发力，
ออกแรงท้องน้อย
三、
สาม
四、
สี่
五、
ห้า
六，准备换边，
หก เตรียมเปลี่ยนข้าง เปลี่ยน
换，
หนึ่ง
二、
สอง
三、
สาม
四、
สี่
五、
ห้า
六、
หก
七、
เจ็ด
八，多四个，
แปดเพิ่มสี่ครั้ง
三、
สาม
四、
สี่
五、
ห้า
六、
หก
七、
เจ็ด
八，
แปด
准备做推山入海，
เตรียมทำท่าดันภูเขาห้าหก
五、六、七、
เจ็ด
八、
แปด
一、
หนึ่ง
二、
สอง
三、
สาม
四，往右，
สี่ไปทางขวา ฮึ
六、
หก
七、
เจ็ด แปด
推山掌，
ฝ่ามือดันภูเขา
三，
สาม
右腿往前，
ขาขวาไปข้างหน้า ห้า
六、
หก
七，
เจ็ด แปด
推山入海，
ดันภูเขาลงทะเล
三、
สาม
四，往左，
สี่ไปทางซ้าย ฮึหก
六、七，
เจ็ด แปด ฝ่ามือดันภูเขา
推山掌，三，
สาม ขาซ้ายไปข้างหน้า
左腿往前，
ห้า หก
六、
เจ็ด
七，
แปด ใช้เสียงเฮ่อฮ่านำลมปาน
用哼哈以声代气，
สาม สี่ไปทางขวา
四，往右，
ฮึ หก
六、
เจ็ด
七，
แปด เปิดเส้นลมปราณทั้งตัว
打开全身脉络，三，
สาม
右腿往前，
ขาขวาไปข้างหน้า ห้า หก
六、
เจ็ด
七，
แปด ตอนออกฝ่ามือร่างกายส่วนบนตั้งตรง
出掌时上身保持正直，往左，
ไปทางซ้าย ฮึหก
六、
เจ็ด
七，
แปด ใช้พลังจากท้องน้อยดันฝ่ามือ
用丹田力推掌，三，
สาม ขาซ้ายไปข้างหน้า
左腿往前，
ห้า หก
六、
เจ็ด
七，
แปด
准备做第二组动作，
เรามาเตรียมตัวทำท่าชุดที่สองสู้ๆ
开路脚，
ท่าเตะเปิดทาง ก้าวขาขวาไปข้างหลังชกขวาหนึ่ง
右腿往后出右拳，一、二、
สอง
三、
สาม
四，
สี่
出拳时
ตอนชกให้ใช้แรงจากหลัง
从后背发力，用力，二、
ออกแรง สอง
二、
สอง
三、
สาม
四、
สี่
五、
ห้า
六，
หก
准备换边，
เตรียมเปลี่ยนข้าง เปลี่ยน
换左拳、
ชกซ้าย ชกขวาเตะ
右拳，踢，
ให้ออกแรงจากหลัง
从后背发力。二、
สอง
二、
สอง
三、
สาม
四、
สี่
五、
ห้า
六、
หก
七、
เจ็ด
八。
แปด ทนอีกนิดนึง
准备做后翼射日，
เตรียมทำท่าโฮอิงยิงพระอาทิตย์ห้า
五、六、
หก
七、
เจ็ด
八，
แปด
右腿往后跨，
ก้าวขาขวาไปข้างหลัง
三，
สาม หมุนซ้าย
转左，五、
ห้า
六，
หก
回，
กลับ
八，
แปด
做拉弓动作，
ทำท่าดึงธนู
三，
สาม
转右，
หมุนขวา
五、
ห้า
六，
หก
回，
กลับ
八，
แปด ใช้แรงแขนทั้งสอง
两臂用力，三，
สาม
转腰，
หมุนเอว
五、
ห้า
六、
หก
七、
เจ็ด
八，
แปด ใช้แรงดึงธนู
用力拉弓，三，
สาม
转，
หมุน
保持核心稳定，七、
ทรงตัวให้ดี เจ็ด
八，
แปด
将胸骨和气脉打开，
เปิดกระดูกอกและเส้นลมปราณสาม
三，
เลี้ยวซ้าย
转左，五、
ห้า
六、
หก
七、
เจ็ด
八，
แปด
最后三个，
สามครั้งสุดท้าย
三，
สาม
转右，
เลี้ยวขวา
五、
ห้า
六、
หก
七、
เจ็ด
八，
แปด
用力，
ใช้แรง
三，
สามหมุนเอว
转腰，五、
ห้า
六、
หก
七、
เจ็ด
八，
แปด
八、
แปด
二、
สอง
三，
สาม
转，
หมุน
五、
ห้า
六、
หก
七、
เจ็ด
八。
แปด คุณเก่งมากเลย
准备做撞膝，
เตรียมทำท่าดึงเข่า
先撞右膝，
ชนเข่าขวาก่อน
一、
หนึ่ง
二、
สอง
三、
สาม
四，
สี่
手脚同时发力，
ออกแรงมือและเท้าพร้อมกัน เจ็ด
七、八，
แปด
用丹田发力，
ใช้พลังจากท้องน้อย
三、
สาม
四、
สี่
五、
ห้า
六，准备换边，
หก เตรียมเปลี่ยนข้าง
换，
เปลี่ยน
一、
หนึ่ง
二、
สอง
三、
สาม
四、
สี่
五、
ห้า
六、
หก
七、
เจ็ด
八，
แปด
多四个，
อีกสี่ครั้ง
三、
สาม
四、
สี่
五、
ห้า
六、
หก
七、
เจ็ด
八。
แปด สู้สู้
准备做推山入海，
เตรียมทำท่าดันภูเขาลงทะเล
五、
ห้า
六、
หก เจ็ด
七、
แปด
一、
หนึ่ง
二、
สอง
三、
สาม
四，往右，
สี่ไปทางขวา หก
六、
เจ็ด
七、八，
แปด
推山掌，
ฝ่ามือดันภูเขา
三，右腿往前，
สามขาขวาไปข้างหน้าห้า
哈，六、
หก
七、
เจ็ด
八，
แปด
推山入海，
ดันภูเขาลงทะเล
三、
สาม
四，往左，
สี่ไปทางซ้าย
六、
หก
七、
เจ็ด แปด
推山掌，
ฝ่ามือดันภูเขา
三，
สาม
左腿往前，哈，
ขาซ้ายไปข้างหน้าห้า หก
六、
เจ็ด
七、八，
แปด
用哼哈以声代气，
ใช้เสียงเฮ่อฮ่านำลมปราณสาม
三、四，往右，
สี่ไปทางขวาฮึหก
六、
เจ็ด
七，
แปด เปิดเส้นลมปราณทั้งร่างกาย
打开全身脉络，三，
สาม ขาขวาไปข้างหน้าห้า
右腿往前，哈，六、
หก เจ็ด
七，
แปด
出掌时上身保持正直，往左，
ตอนออกฝ่ามือร่างกายส่วนบนตั้งตรง ไปทางซ้ายฮึหก
六、
เจ็ด
七，
แปด ใช้พลังจากท้องน้อยดันฝ่ามือ
用丹田力推掌，三，
สาม
左腿往前，哈，
ขาซ้ายไปข้างหน้าห้า หก
六、
เจ็ด
七，
แปด
大家做得非常好，
ทุกคนทำได้ดีมากๆ ทำได้ดีเลย
准备做放松运动，
เตรียมทำท่าผ่อนคลาย หายใจลึกๆสามครั้ง
深呼吸三次，吸气，
หายใจเข้า
呼气，
หายใจออก
再来一次，吸气，
หายใจเข้าอีกครั้ง
呼气，
หายใจออก ครั้งที่สาม
第三次，
หายใจออก
呼气，准备两手向后画圈，右手
เตรียมท่าสองมือวาดวงกลมไปด้านหลังมือขวาหนึ่ง
一、二、
สอง
三、
สาม
四、
สี่
五、
ห้า หก
六、七、
เจ็ด
八，向前，
แปดไปข้างหน้า
二、
สอง
三、
สาม
四、
สี่
五、
ห้า หก
六、
เจ็ด
七，手臂拉伸，右手拉伸肩膀，
ยืดแขนมือขวา ยืดลำตัวและไหล่
五、
ห้า
六、
หก
七、
เจ็ด
八，换边，
แปดเปลี่ยนข้าง
二、
สอง
三、
สาม
四、
สี่
五、
ห้า หก
六，
วางมือขวาบนไหล่ซ้ายแล้วมองไปข้างหลัง
右手搭在左肩上，往后看，放松腰背，
ผ่อนคลายหลังและเอว
五、
ห้าหก
六、七、
เจ็ด
八，换边，
แปด เปลี่ยนข้าง พยายามมองไปข้างหลัง
尽量往后看，五、
ห้า
六、
หก
七，
เจ็ด
弓步压腿，右腿往后靠，
ท่ายิงธนู ย่อเข่าก้าวขาขวาไปข้างหลังขาด้านหลังพยายามยืดให้ตรงห้า
后腿尽量伸直，五、
หก
六、
เจ็ด
七、八，
แปด เปลี่ยนข้าง
换边，二、
สอง
三、
สาม
四，
สี่ เตรียมพร้อม
准备甩甩手，
สะบัดมือสะบัดเท้า
甩甩脚，一、
หนึ่ง
二、
สอง
三、
สาม
四、
สี่
五、
ห้า
六，
หก หายใจลึกๆสามครั้ง
深呼吸三次，吸气，
หายใจเข้า
呼气，
หายใจออก
再来一次，吸气，
อีกครั้งหายใจเข้า
呼气，
หายใจออก
最后一次，吸气，
ครั้งสุดท้ายหายใจเข้า
呼气。
หายใจออก
今天的八卦健身操
ออกกำลังกายปากว้าในวันนี้
就到此圆满，
ก็เสร็จสมบูรณ์แค่นี้
祝大家健康快乐，
ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุข
我们下次再见。
เรามาเจอกันใหม่รอบหน้า
恭喜你完成了今天的练习。
ยินดีด้วย วันนี้ได้ทำการฝึกฝนเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs>